สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับครูชาตรีในวิชาพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้านะครับนะ นักเรียนเคยดูกีฬายิมนาสติกไหมครับนะ นะนักเรียนมีความคิดเห็นยังไงในกีฬายิมนาสติกบ้างครับนะครับ อ่าก็จะเห็นว่านักกีฬายิมนาสติกเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะร่างกายอ่อนตัวมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับนะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการยืดหยุ่นพื้นฐานนะครับนะใน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับนะการยืดหยุ่นพื้นฐานนะครับ เป็นการฝึกนะครับความอ่อนตัวนะครับนะใช้ อวัยวะทุกส่วนในร่างกายนะครับ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นนะครับอาศัยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับนะความอ่อนตัวการทรงตัวที่ดีนะครับในการฝึกนะครับกิจกรรมการยืดหยุ่นนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ทรวดทรงที่ดีขึ้นนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับทำให้ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับวันนี้ กิจกรรมยืดหยุ่นพื้นฐานของเราก็มีห้ากิจกรรมด้วยกันนะครับนั่นก็คือ ม้วนหน้า ม้วนหลัง นะครับ หกสามเส้าเข่างอ นะครับ ตีลังกาล้อเกวียน แล้วก็ต่อตัวแบบสองคนนะครับแต่วันนี้ครูชาตรีจะมา สอนแค่สองแบบหรือสองท่านะครับนั่นก็คือม้วนหน้าและก็ม้วนหลัง จะทำยังไง กันนะครับเดี๋ยวครูจะพาไปดูกันเลยครับอ่ะนะครับนักเรียนจะ เห็นได้ว่านะครับกิจกรรมวันนี้มีอุปกรณ์ในการรองรับความปลอดภัยนะครับนั่นก็คือเบาะนะครับ นั่นก็คือเบาะ วันนี้ครูจะมาทำท่าม้วนหน้าให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ม้วนหลังสองท่าเลย เรามาดูท่าม้วนหน้ากันก่อนครับว่าทำยังไงนะครับ ท่าแรกนะครับนักเรียนยืนตรงนะครับนะครับยืนตรง ก้าวขึ้นไปบนเบาะนะครับนะ นั่ง งอเข่านะครับนะครับนั่งงอเข่ามือ มือนะครับ ชี้ไปด้านหน้านะครับพร้อมกับ วาง นะครับขั้นตอนที่สองวางนะครับค้างนะครับค้างให้ชิดกับหน้าอกอยู่ตลอดเวลานะครับในการม้วนนะครับเพื่อ ป้องกันการบาดเจ็บหรือป้องกันอันตรายนะครับ นะครับนั่งงอเข่านะครับน้ำหนัก อยู่ที่เท้านะครับน้ำหนักไปอยู่ที่ปลายเท้านะครับน้ำหนักไปอยู่ที่ปลายเท้าน้ำหนักตัวไปอยู่ที่ปลายเท้ามือ วาง นะครับวาง กับเบาะนะครับไปกับพื้นคางชิด หน้าอกนะครับ ตลอดเวลานะครับเนี่ยดู พร้อม ก้มลงไปนะครับ ปลายเท้า นะครับปลายเท้ารับน้ำหนักถีบตัวส่งไป แล้วกลับมายืนเหมือนเดิม นะครับทำได้ไหมครับนะเดี๋ยวครูจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับนักเรียนยืนตรงนะครับมือยื่นไปข้างหน้านะครับ แล้วก็งอนั่งยองๆนะครับน้ำหนักที่ปลายเท้า คางชิดอกนะครับ นะเก็บเก็บคางนะครับมือ เท้า ก้ม ศีรษะลงพร้อมกับถีบปลายเท้าม้วนไปด้านหน้า นะครับดูอีกครั้งนี้ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งยืนตรงมือนะครับนั่งยองๆน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้านะครับ คางเก็บที่หน้าอกนะครับเก็บมือ วางไปที่พื้นนะครับใช้เท้านะครับถีบ ตัวของเราม้วนไปด้านหน้านะครับ แล้วก็กลับมายืน เห็นไหมครับนี่คือต่อไปนะครับเราจะ มาทำม้วนหลังกันนะครับกิ้งเราม้วนหน้าไปแล้วนะครับตอนนี้เราจะมา ม้วนหลังกันนะครับวิธีการก็คือนะครับนักเรียนยืนขึ้นมาบนเบาะนะครับ ยืนขึ้นมาเบาะเตรียมตัวนะครับ ย่อเข่าเหมือนเดิม นะครับย่อเข่าเหมือนเดิม มือ มือนะครับหันแบไปนะครับ อยู่ประมาณ ติ่งหูนะครับเหลืออยู่บนศีรษะติ่งหูนะครับ เวลานักเรียนทำนะครับ ขณะทำให้เอาคางให้ชิดหน้าอกกันนะครับให้หน้าขาชิดคางชิดหน้าอกกันน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าโน้มตัวลงไปนะครับนอนนะครับโน้มตัวลงไปนอนมือ มืออยู่ตรงนี้นะครับ มือมือที่อยู่เนี่ยจะมาดันพื้นพอดีนะครับแล้วก็ม้วนไปนะครับอ่าเดี๋ยวดูครูนะครับเดี๋ยวดูครูครับ มายืนปุ๊บย่อเข่าน้ำหนักมือ ไป ชุบ นะ ทำได้ไหมครับนักเรียน อ่าเดี๋ยวเราลองมาทำกันนะครับทั้งม้วนหน้าและม้วนหลังไปพร้อมๆกันเลย ม้วนหน้าก่อนนะครับ ยืดน้ำหนักย่อเข่า ไข่ข้าง พลิก ปลายเท้าส่งน้ำตัวไปด้านหน้า ชุบนะ มาดูม้วนหลัง ม้วนหลังครับ ย่อมือปุ๊บจุ๊บ นะ นี่คือ ม้วนหน้าและม้วนหลังนะครับนักเรียนสามารถนำไปฝึกปฏิบัติได้นะครับ นะสิ่งที่สำคัญเลยในการม้วนหน้าม้วนหลังคือ คางต้องติดหน้าอกอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ วันนี้ครูชาตรี นะครับกับวิชาพละศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าก็ขอ ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ แล้วก็กลับไปยืน